เออ ខ្លះអីផឹកបៀក៏ផឹកនំសុំ
อันนี้อันนี้โดนอันนี้โดนเจ้าแต่
เจ้าเจ้า
อันนี้โดนเจ้าแต่คือโดน
โดนเจ้าโดนตาเสร็จแล้ว
นี่สิบกากินเลย ปล่อยส่งเลย
ปล่อยส่งเลย
เมื่อเราอ่านจะเดินมัน ให้ไปเฮ้ยมือกูเนาะ เอ้ยเนาะอาณาอาณาสุดท้ายเออปรองปรองอันนี้ เรายำเนี่ยนู้นเราคิดน่าเขียนในด้วย
ยังขาดเหล้ายังไม่ใส่ยังไม่ได้ซื้อเลย ทุกอย่างพร้อม
เออ ខ្លះអីផឹកបៀក៏ផឹកនំសុំ
เจ๊เจ้า
ជីរោតអីផឹកបៀបៀតម៉ៅរមណាផឹកនំសុំ
ใส่เกลียนนี่จรวดฉลาดจีนเนยโมยเจอ
តាថាគិបានហៅ
เนี่ยโค้ง
រស៊ីមកកើតកណមានទៅអនឧតាហើយថាគិបានផឹកហៅផឹកស៊ីអុយអុយ
ไอ้คนเจ้า
ហៅយរឿនយរនយាយត្រឹមតម៉ៅយភួនយតហយអ្នករោ ចាប់នេះរទៀត
นะคนเองเตาะเตาะอะไรตอนนี้ สกจูดว่าอุทัศระรม สบายปีไปมาสั้น เอออร่อยจุเรียนนี่นะ เออ
เอ้ยตายใหญ่เนอะนะ
ไอ้นั่นน้ำส้มเหรอ
โดนตาโดนยายเนื้อก็ตา
เลี้ยงใดเลี้ยงจึงโดนตาโดนยาย
ซา
โอปซาเบียสราเออนี่แซ่บ
เนอะ
ตายใหญ่
ตายใหญ่
ซาโน
ตาเนื้อนี่โดนตา
เอ้ยตาเอ้ยเนอะ ซาเนอะเสตาสาวไงรูปเนียงตาใหญ่นะเฮ้ยตาส่วนตาเลยท่าใหญ่
ตา
ตะโกยตะมุตะเรตะหันตะมนตะจุบนักตะรุมนักตะมัด
เว้ยโมเนอะ
ใครมีแกจ้าเราเมื่อที่เราเลย
ไปดาว
อันนี้ដាក់ស្រានៅ
พวกคนเจ้าคนเจ้าไปกับคนเจ้า
ลงโดนเศร้าដាក់
นี่นี่กูชื่อเนี่ยกูงี้
ណា
ងាកសិន
ตอนแซ่รู้เรื่องอยู่ตัวเวอร์เนี่ยนี่ก็อยู่
ចមកតាស្ដៅតាលហាយទឹកតម
គ្រូហើយไปដល់ហើយ
ល្ងាចទៀតម្ដងថ្ងៃទៀត
มีเงี้ยจะเดิน
ល្ងាចច្រើនគូតាយាយអើយហូបតាមស្តាមខារុខារាមលើ
ทำทำเพื่อบรรพบุรุษของโบราณ
บูชาบรรพบุรุษ
บูชาบรรพบุรุษของโบราณของเราสมัยก่อน
กิจกรรมมีทำอะไร
กิจกรรมกิจกรรมมีอะไรก็โดนตาโดนยายนะเซนตาเซนยายสาเขมรนะ
ข้าวของเครื่องใช้ที่มาเซ่นไหว้มีอะไรบ้าง
โอ้มีมีทุกอย่างนะมีข้าวต้มมีปลาย่างมีเนื้อมีน้ำส้มเหล้ายาสาโททุกอย่าง
ข้าวของเครื่องใช้เงินทอง
เงินเงินทองธรรมดาปกติก็ใช้อยู่แล้วไว้ไว้ถ้าพรุ่งนี้ก็เอาไปวัด
วันนี้เซ่นทั้งวัน
เซ่นทั้งวันตั้งแต่เช้าจนเย็นนั่นแหละตื่นเช้าไปวัดเอาไปฝ่ายวัดของที่เราไหว้นะของที่เราเซ่นนะเอาไปวัดหมด
เอาไปเท
เอาไปเทที่วัด
ตามความเชื่อของโบราณเราก็เซ่นไหว้บรรพบุรุษของเราทุกอย่าง ตามเชื้อสายเขมรของเราเซ่นไหว้เป็นประจำทุกปีที่เราจะทำได้ก็ทำบ้านไหนก็ทำได้ก็มารวมกันเพื่อรำลึกถึงบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วเราก็มาคิดถึงบรรพบุรุษของเรา
สิ่งของเซ่นไหว้มี
เซ่นไหว้มีอะไรทุกอย่างมีขนมนมเนยมีกล้วยมีกับข้าวมีเหล้ามีเบียร์มีกับของหวานเซ่นไหว้แต่เช้าหรือตอนบ่ายตอนเย็นแล้วแต่บ้าน
ทั้งวันทั้งคืน
ทั้งวันทั้งคืนเราก็เซ่นไหว้ทุกอย่างนั้นแหละถึงตอนเช้าเลยตอนเช้าก็เอาไปวัดอีก
เอาไปทำบุญที่วัด
ทำบุญที่วัดต่อ